สวัสดีครับนี่คือผ้าของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็ดยางมะตอยนะครับ อ่ะเช็ดเลยครับคุณต๋องนี่ท่านผู้นำของเรานะครับเนี่ยเช็ดยางมะตอยนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ฉีดน้ำมันสนเข้าไปเช็ดยางมะตอยนะครับ
เมื่อกี้
ผ้ามันดำไหมครับ ท่านผ้ามันดำหรือเปล่าเอ่ย
ดำมากเลย
ดำมากเลยนะเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ เอาเช็ดให้มันดำไปเลย
ด้วยการเมื่อกี้ทั้งคันเลยนะนี่ผมเช็ดมา
ครับใช่เมื่อกี้ทั้งคัน
เสียดายไม่ได้ถ่ายไว้ครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาเท่านี้ก่อนเนาะนี่เราจะทำให้ดูนะครับ ทุกท่านอันนี้วันนี้ครับ วันที่2 มิถุนา 2564นะครับนี่ดำอย่างนี้เลยนะครับ ยางมะตอยเดี๋ยวเราเดินนี้อยู่หน้าสำนักงานใหญ่พอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปใช้ผงซักฟอกของเรานะครับล้างยางมะตอยให้ดูนะครับ อันนี้ผมศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผู้จัดการบริษัท มาดูเลยนะครับ ว่าของเราโอ้ยมันสาธิตล้างทิงเจออย่างเดียวหรือเปล่าอ่ะ มาดูเลยนะครับมาดูเลย นะครับนี่นะครับ ทีนี้เราผงซักฟอกของเรานะครับ มาดูเลย นะ ใส่ไปไม่เยอะหรอกครับใส่แค่นี้พออ่ะ นะฮะ แต่ผมจะลองล้างจากผ้าดำๆดูนะครับ จะเป็นอย่างไร ดำออกหมดเลยโอ้โห ดำ คราบดำๆกำลังออกเลยนะครับทุกท่าน การจับผมอาจจะแบบว่ายังไม่ ถนัดในการจับนะครับอ่ะเทน้ำทิ้งนะครับ โอ้โหน้ำดำออกมาเพียบเลยทีนี้นะครับล้างอีกน้ำหนึ่งนะครับ ปั๊บ ของเราออกหรือเปล่ายางมะตอยนะ พอดีรถผมนะครับไปเหยียบยางมะตอยมา ดูรับชมได้เลยนะครับโอ้โห ผ้าของเรา เป็นไงบ้างเอ่ย ผงซักฟอก Power Wash ของเรานะครับ นี่เห็นไหมดูสิ ผ้ากลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยสุดยอด นะครับ